บายดีทุกคน สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันตอนเช้าพี่น้องจ้า แต่งพาข้าวพี่น้อง โอ้ย แมงวันก็สิมาแต่เช้าแต่เช้าแต่เด้ อันนี้อูปลาพี่น้อง อันนี้มันอีผึบ มันอีหึบ มันป่าพี่น้อง มันป่า แม่มีไปขุดเครือเดียว ได้เป็นหาบมาว่าซั่น อันนี้ต้มหวาน เฮาต้มเมื่อคืนนี่ อันนี้ก็นึ่งเมื่อคืนนี่ หา อันขุดมันสิได้ง่ายๆเด้พี่น้อง อันนี้นะ เพื่อสิได้เลิกจนสุดเสียม อันนี้ก็ผัดมาม่าใส่ผักบุ้งพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ต้มมาหลายมื้อแล้วก็มาผัดบาดนี้ ใส่ผักบุ้ง ขาดแต่ว่าไข่ เพราะว่าเฮาบ่ได้สู่กินไข่เฮาได้นะ แต่ว่าขาดไข่ ถ้าใส่ไข่เนี่ยโอเคคัก ไข่บ่มีพี่น้อง กินเท่าที่มีพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อ กินข้าวเช้าพี่น้อง มาเด้อ <coughs> มาทุกผู้ทุกคน เอฟซีทุกท่าน แม่ฮัก เอื้อยฮัก อ้ายฮัก มาเด้อ กินข้าวเด้อ กินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ยังถ่าเด็กๆ มีแต่ว่าสิไปดำนารับจ้าง จักเพิ่นสิไปดำนาไผแหละ มามามาพี่น้อง มามา แซ่บๆ จวบๆ หมดจอมาเลย กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย อันนี้หวานมัน แซ่บๆ ต้มหม้อบักใหญ่ เหลือเท่านี้ แบ่งให้เอื้อยให้น้องนำ ยายแบ่ง อันนี้ปลาซิวตั้งแต่ตึกสะดุ้งผู้ใดนี่นะ ก็เลยเอามาอุ มันเข้าตู้เย็นแล้วมันก็สิมุ่นๆแน่พี่น้อง โอ้ย แมงวันตัวเดียวนี่ ยังถ่าเด็กๆ ถ่าอายุ อายุยังไปอาบน้ำ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆนำเด้อ มาพี่น้อง ลงมือ ยายก็บ่อยู่ ยายไปใส่บาตร
ตู้เนี่ย ตู้จ้า ตู้จ้า
กับพ่อมีกับแม่มีเพิ่นก็ไปอัน ยังบ่ทันได้มา
ตู้จ้า
ไปไหนไปนา
จ้า จ้า
มาที่พี่น้อง กินข้าวเด้อ บอกเขาดีใส่เบิด ต้องไปแบบเหี่ยว
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมบ่ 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 เยี่ยม
เอาไปเอา แล้วเราก็พอ
ไปไหนนะ
มาแม่ มาแม่
เด้อ แมวเด้อ แมว
ฮ้อนเอาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
ไปเฮ็ดแต่มานะ มาแม่ เดี๋ยว
มาแม่ มาแม่ บอกจ้อยไป จักแล้ว เจ้าบอกไป บอกจักไหมมี ว่าอีกไหมครับ ไปหน่อย ไปเอาหน่อย
แต่ว่าเราให้ลง
ลงแล้ว
น้ำมันงามหมูสับ
มันงาม
อุ้ย หอมเยอะเว้ย
มันเอาบังคับลูกน้องเลย
น้องคนลูกเอาหมดเลย
บอกงานเลย มาลงมา
โอ้ย หอมเลย มันมาแต่ไส หวานบ่ จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี